สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะ ผมอยู่ในจุดที่สูงสุดของร้านอะไรนะอาจารย์เจี๊ยบร้านเนี้ย
ลาพาเน่ค่ะอาจารย์
ลาพันเน่นะอยู่จุดสูงสุดเลยนะ คุณดูผมยืนอยู่ณจุดบนสุดร้านนี้ จุดตรงนี้คือร้านกาแฟของเขานะเขามีร้านขายกาแฟหารายได้อยู่แค่เพียง จุดเล็กๆเท่านั้นเองที่เหลือนั้นเป็นสำหรับ ลูกค้า มา
ถ่ายรูปเช็คอิน
ถ่ายรูปเช็คอินกันทั้งนั้นเลยนะสถานที่ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นให้ลูกค้าได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้นะฮะ
บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ
ครับนี่ที่กำลังพูดอยู่ก็มีคนกำลังเริ่มเดินมานะนี่ทางเข้าของเขาคนกำลังเริ่มเดินขึ้นมาชี้ขึ้นมาด้วยว่าเดี๋ยวจะขึ้นมาแน่ดังนั้นอาจารย์เจี๊ยบต้องรีบตอบคำถามแล้ว
ค่ะอาจารย์
ก็มีคำถามของท่านหนึ่งนะฮะถามผ่าน LINE @yellow ธุรกิจ SME สามารถหักค่าใช้จ่ายทางภาษีได้เท่าไหร่คะธุรกิจ SME นี่อาจารย์เจี๊ยบจะมองยังไงธุรกิจ SME เขาหมายถึง SME ที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือ SME ที่เป็นนิติบุคคลยังไงบ้าง
อันนี้ไม่ทราบขอตอบในสองมุมเลยได้ไหมคะอาจารย์แต่คิดว่าน่าจะเป็นบุคคลธรรมดามากกว่าจากคำถามลักษณะประมาณนี้นะ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะตอบถามหน่อย SME เนี่ยในความหมายของคนทั่วไปคืออะไรหรือในความหมายของเขาอาจารย์เจี๊ยบคิดว่าไงธุรกิจเล็กๆพอธุรกิจเล็กๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นร้านค้าที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือเปล่าหรือเป็นนิติบุคคลที่ยังอยู่ในกลุ่ม
ใช่ค่ะอาจารย์เพราะ
SME เล็กๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะอาจารย์เจี๊ยบจะตอบในมุมของบุคคลธรรมดาก่อนละกัน
ค่ะอาจารย์สำหรับบุคคลธรรมดานะคะหักค่าใช้จ่ายได้2แบบค่ะแบบที่1คือวิธีเหมานะคะส่วนแบบที่2เนี่ยก็คือตามจริงเลยเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะแต่ทั้งนี้เรากลับมาที่ค่าใช้จ่ายเหมาเหมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะรายได้เราเท่าไหร่ตั้งเหมาไว้เลยค่ะสูงสุดคือ60%คือเหมาค่าใช้จ่ายนะเพราะนั้นถ้ารายได้เรา100คูณ60%ก็เป็นค่าใช้จ่ายได้ที่60บาทค่ะ อันนี้คือสูงสุด
นะ
ซึ่งวันนี้เราต้องกลับไปดูประเภทธุรกิจของเราก่อนนะคะว่ารายได้ของเรานั้นเป็นประเภทที่เท่าไหร่มีทั้งหมด8ประเภทค่ะซึ่งประเภทที่หักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดมักจะอยู่ที่ประเภทที่8นะคะก็คือทำธุรกิจค้าขายทั่วไปนี่แหละค่ะ
แต่เกิดวิชาชีพอิสระเนี่ยก็ 60% ถูกไหม
ค่ะอาจารย์
แล้วถ้าเกิดเป็นหมอก็60
วิชาชีพอิสระสำหรับหมอจะเป็น 60%แต่อาชีพอื่นๆก็จะ 30%ค่ะอาจารย์
ดังนั้นคุณต้องไปดูก่อนว่ารายได้ของคุณเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วก็หักค่าใช้จ่ายเหมาได้ 60% นั่นแหละครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดไม่หักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาแต่อาจจะอยากหักค่าใช้จ่ายตามจริงก็ต้องมีเอกสารจริงแล้วต้องถูกต้องตามสรรพากรด้วยใช่ไหม
อือหือ ใช่ค่ะวันนี้เราบอกว่า 60%เอ้ยค่าใช้จ่ายมันน้อยไปหรือเปล่าฉันจะมีกำไรที่ 40%เลยนะมันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงเลยสรรพากรก็ให้ทางเลือกค่ะคุณสามารถเก็บบิลจริงมายืนยันได้เลยว่าคุณมีค่าใช้จ่ายมากกว่า 60%ซึ่งบิลจริงที่ว่านั้นต้องเป็นบิลที่สรรพากรยอมรับด้วยค่ะก็คือเป็นบิลที่มีชื่อที่อยู่ให้ครบถ้วนทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย นะคะ อันนี้ก็คือในกลุ่มของบุคคลธรรมดาค่ะ
บุคคลธรรมดานะฮะนี่ที่คุณถามว่าหักค่าใช้จ่ายทางภาษีได้อย่างไรอาจารย์เจี๊ยบตอบไปแล้วอันนี้คือในมุมทางภาษีเลย
อือหือ ค่ะ
ต่อไปถ้าเกิดคุณเป็นนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นห้างส่วนจำกัดหรือบริษัทก็ตามแต่คุณเป็น SME
อือหือ
คุณจะหักค่าใช้จ่ายทางภาษีได้อย่างไรครับ
ค่ะในกลุ่มของนิติบุคคลนะคะคุณไม่มีวิธีเหมาละคุณจะเหลือแค่เพียงวิธีเดียวก็คือหักค่าใช้จ่ายตามจริงเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นการหักค่าใช้จ่ายตามจริงของนิติบุคคลไม่ว่าคุณจะเป็นบริษัทหรือห้างส่วนเหมือนวิธีของบุคคลธรรมดาเลยค่ะก็คือเก็บค่าใช้จ่ายบิลจริงๆและเป็นบิลที่ถูกต้องตามภาษีอากรด้วยค่ะ
และต้องเกี่ยวข้องกับกิจการด้วย
ใช่ค่ะ
คุณก็จะสามารถเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้ดังนั้นกรณีเป็นนิติบุคคลนะครับต้องมีบิลจริงมีชื่อที่อยู่ผู้ซื้อผู้ขายจริงๆก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้นั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ไม่มี limit นะคะว่าจะต้องมีเท่าไหร่ภายใต้ จำนวนเงินกี่บาทไม่มีค่ะ เรามีบิลจริงเท่าไหร่ก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ
โอเคอันนี้ก็น่าจะตอบครบแล้วนะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
ก็ได้เวลากลับแล้ว ที่เสียงดังๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับน้ำพุทางเข้าของร้านกาแฟคาเฟ่ร้านนี้นะฮะ เสียงดังมาก เรากำลังจะต้องเดินลงนะครับถ้าเรามองไปข้างล่างเราเห็นดอกไม้สวยงามมาก ป่ะเดินลงดีกว่า ระวังตกนะครับ เหวมาก
สูงนะคะอยู่สูงมาก
เราชอบอะไรที่ท้าทายนะครับเราต้องมาที่นี่
ระวังศีรษะ
<laughs>